สวัสดีครับช่องเสือน้อยมังกรน้อย วันนี้ผมมีโอกาสได้มาใช้ถนนสุขสวัสดิ์ครับ ซึ่งขณะนี้ผมอยู่ที่ สามแยกครับสามแยกจอมทองหรือแยกจอมทองเขต จอมทองกรุงเทพมหานครครับ มาจากวงเวียนใหญ่เข้าสู่ถนนสุขสวัสดิ์ กำลังผ่านไปทาง สามแยกพระประแดงครับก็เลยพาทุกท่านมาดูเส้นทางการเดินทางจากแยกจอมทองไปสามแยกพระประแดง อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการกันครับตอนนี้ไม่รู้เป็นอย่างไร เรามาเดินทางกันดูเส้นทางกันครับ ว่ารถติดไหมเส้นทางเป็นอย่างไร อย่างไรก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อยด้วยนะครับ ไปกันเลยครับเรา เบี่ยงขวา ขึ้นสะพานข้ามแยกครับตรงนี้ ตรงไปพระประแดงขึ้นสะพานไปข้างล่างเป็น แยกไฟเขียวไฟแดงครับไปถนนพระรามที่สองต้องอยู่เลนขวาแล้วเบี่ยงขวาบนสะพานครับไป สมุทรสาครสมุทรสงครามไปภาคใต้ใช้ถนนพระรามสอง ไปถนนธนบุรีปากท่อ หรือถนนพระรามที่สองครับเลี้ยวขวาข้างหน้า เราขับตรงขึ้นไป บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณ เจ็ดโมงกว่าเกือบแปดโมงแล้วครับ ตรงไปพระประแดงเลี้ยวขวาครับ ขวาไป ถนนพระรามที่สองหรือถนนพระรามสองครับไปภาคใต้เลี้ยวขวาตรงนี้เราตรงไป ท้องฟ้าบนถนนครับมี ฝุ่นเหมือนหมอกแต่คงเป็นฝุ่นครับ รถบนนี้ไม่ ไม่เยอะ เมื่อสักครู่นี้ที่เป็นแยกถ้าเกิดเราไม่ขึ้นสะพาน เรามาทางแยกก็จะมาบรรจบกันตรงนี้ ผมเบี่ยงขวานิดนึง ถนน ยังใช้ได้ครับรถไม่ค่อยมีเท่าไหร่ ขับไปเรื่อยๆ ตรงนี้เป็นทางกลับรถกลับรถด้านขวาครับ ด้านขวาด้านซ้าย กลับรถ ด้านซ้ายมือทางเข้าโรงพยาบาลบางประกอกหนึ่งครับ ซ้ายมือ ซอยสุขสวัสดิ์ ยี่สิบห้าทับหนึ่ง รถเยอะติดใช้ได้เหมือนกันครับ ข้างหน้าเป็น แยกไฟเขียวไฟแดง น่าจะติดไฟแดงครับ ไปแล้ว ด้านขวากับรถ ข้างหน้าเป็นแยกไฟเขียวไฟแดงครับซ้ายไปราชบูรณะ ไปถนนราชบูรณะ ตรงไป พระประแดงตรงไปครับ ไปสำนักงานเขตราชบูรณะครับเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ เป็นแยกสัญญาณไฟจราจร ข้างหน้าเป็นแยกสัญญาณไฟจราจรครับเดี๋ยวเบี่ยงออกซ้าย สองช่อง การจราจรซ้ายครับผ่านตลอด ด้านขวา ช่องด้านขวาจะเลี้ยวขวาครับไปประชาอุทิศไปพุทธบูชา ต้องเลี้ยวขวาครับ สองช่องจราจรตรงนี้ ตรงผ่านตลอด แยกข้างหน้าเช่นเดียวกันครับสองช่อง ซ้ายผ่านตลอดขวาจะเลี้ยวครับ ต้องรอสัญญาณไฟจราจรครับ ทางลัด ราชบุรณะ ซอยสี่สิบสี่เลี้ยวซ้ายข้างหน้า ซ้ายตรงนี้ครับ อันนี้ตรงไป ไปสะพานภูมิพลหนึ่งสะพานภูมิพลสองถนนพระรามสามถนนปู่เจ้าสมิงพรายเลี้ยวซ้ายตรงนี้ครับ ตรงไปพระประแดงไปป้อมพระจุลจอมเกล้าตรงไปครับ ตรงนี้สิ้นสุดเขตกรุงเทพมหานครครับ เข้าสู่เขตอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการครับ สิ้นสุดเขตราชบุรณะกรุงเทพมหานครเข้าสู่เขตจังหวัดสมุทรปราการรถค่อนข้างเยอะ รถติดเรื่อยๆครับ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบเอ็ด ข้างหน้าครับเป็นสามแยกพระประแดง จังหวัดสมุทรปราการครับ เลี้ยวซ้ายไปพระประแดงครับ ไปตัวอำเภอพระประแดง ตรงไปไปป้อมพระจุลไปอำเภอพระสมุทรเจดีย์จังหวัดสมุทรปราการ ครับสัญญาณไฟจราจร ขณะนี้ผมพาทุกท่านเดินทางมาถึงสามแยกพระประแดงแล้วนะครับ จังหวัดสมุทรปราการขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องเสือน้อยมังกรน้อย ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยเงินทองโชคดีมีชัย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ